สรุปผลการดำเนินงาน เทศบาลตำบลหนองโน เพื่อประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดีประเภททั่วไป ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป เทศบาลตำบลหนองโน มีรูปแบบการปกครองแบบเทศบาลตำบล ตั้งอยู่ณหมู่ที่ 1 ตำบลหนองโน อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น โดยจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน เมื่อปีพุทธศักราช 2540 และมีการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2552 มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 47.37 ตารางกิโลเมตร ซึ่งประกอบด้วยหมู่บ้านจำนวน 7 หมู่บ้าน มีประชากรในเขตเทศบาลจำนวน 6,387 คน อาชีพหลักของประชากรคืออาชีพเกษตรกร ข้อมูลด้านบุคลากรของเทศบาล มีข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นจำนวน 22 คน พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน 16 คน และพนักงานทั่วไปจำนวน 22 คน ข้อมูลด้านรายได้รายจ่ายของเทศบาล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 รายได้ท้องถิ่นจำนวน 25,240,540 บาท 12 สตางค์ รายได้ที่จัดเก็บเองจำนวน 1,509,690 บาท 36 สตางค์ และรายจ่ายของท้องถิ่นจำนวน 42,063,077 บาท 85 สตางค์ เทศบาลตำบลหนองโน ขอนำเสนอโครงสร้างภาพรวมคะแนนการประเมินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามเกณฑ์การประเมินตัวชี้วัดการบริหารจัดการที่ดี 100 คะแนน ดังนี้ ผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือ LPA ประจำปี 2566 คะแนนที่ได้ 76 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 3.80 จากคะแนนเต็มร้อยละ 5 ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ปี 2566 คะแนนที่ได้ 92.80 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 4.64 จากคะแนนเต็มร้อยละ 5 ผลการประเมินการจัดบริการสาธารณะตามเกณฑ์ชี้วัดและค่าเป้าหมายขั้นต่ำมาตรฐานการจัดบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ได้ 5 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 5 จากคะแนนเต็มร้อยละ 5 คะแนนการบริหารจัดการที่ดี คิดเป็นร้อยละ 43.23 จากคะแนนเต็มร้อยละ 45 คะแนนโครงการนวัตกรรม คิดเป็นร้อยละ 35.29 จากคะแนนเต็มร้อยละ 40 รวมคะแนนทั้งหมดคิดเป็นร้อยละ 91.96 จากคะแนนเต็ม 100 คะแนน เทศบาลตำบลหนองโน มีผลการดำเนินงานที่เป็นผลงานดีเด่นในปี 2566 ถึงปี 2567 ที่สำคัญได้แก่ 1. รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภททั่วไป ที่ผ่านเกณฑ์การบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ที่เข้าสู่การประเมินในรอบสุดท้าย 2. รางวัลระดับจังหวัด โครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์รณรงค์การบริหารจัดการขยะ เราปรับเพื่อโลกเปลี่ยน ในเพลงรีรีรีของโกไข่และเยาวชน ประเภทหน่วยงานได้แก่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลหนองโน และสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลหนองโน และยังมีผลงานอีกมากมายในรอบหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลในการดำเนินงาน และเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของตำบลที่ว่า โปร่งใสภารกิจ เศรษฐกิจมั่นคง ดำรงความสามัคคี สุขภาพดีทั่วหน้า ส่วนที่ 2 การประเมินเกณฑ์ชี้วัดและการบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วยหลักเกณฑ์การประเมิน 6 หลักเกณฑ์ดังนี้ 2.1 ผลการดำเนินงานของอปท.ที่สะท้อนประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการ เทศบาลตำบลหนองโน มีการวางระบบการบริหารจัดการแผนพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรม ตัวอย่างระบบบริหารจัดการแผนพัฒนาท้องถิ่นได้แก่ 1. ระบบการรายงานผลการดำเนินงานของส่วนต่างๆ โดยวิธีการที่เจ้าหน้าที่ทำสรุปรายงานผลทุกโครงการ รวบรวมเป็นรายงานให้แก่ผู้บริหารทราบอย่างต่อเนื่อง เพื่อมีข้อมูลนำไปประกอบการพัฒนาต่อไป 2. การกำหนดให้หัวหน้าส่วนจัดทำฐานข้อมูลการปฏิบัติงาน โดยวิธีให้แต่ละส่วนงานจัดทำฐานข้อมูลรูปอิเล็กทรอนิกส์ QR Code เพื่อมีฐานข้อมูลและระบบจัดเก็บข้อมูลที่สามารถนำไปใช้พัฒนาต่อยอดได้ 3. มีศูนย์กลางการบันทึกข้อมูลและจัดเก็บข้อมูล โดยวิธีการบันทึกข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดคือ เทศบาลมีฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกันเพื่อนำไปพัฒนางาน 4. ระบบการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการ โดยวิธีการจัดประชุมหรือผ่านการเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งมีคำสั่งดำเนินงานและได้แผนพัฒนาท้องถิ่นที่นำไปสู่การปฏิบัติและติดตามผลในรูปคณะกรรมการ โดยเทศบาลตำบลหนองโน มีการปฏิบัติงานที่เป็นไปตามระบบวงจรคุณภาพ PDCA ได้แก่ Plan วางแผน Do ปฏิบัติ Check ตรวจสอบ และ Act ปรับปรุง ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้แก้ปัญหา และทำให้เกิดการพัฒนาปรับปรุง ให้กระบวนการทำงานมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง 2.2 ผลการดำเนินงานของอปท.ที่สะท้อนความรับผิดชอบของอปท.และการตอบสนองต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น เทศบาลตำบลหนองโน มีการกำหนดให้เจ้าหน้าที่และบุคลากรท้องถิ่น รายงานผลการปฏิบัติงานเป็นระยะ พร้อมทั้งจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรม ยกตัวอย่างการรายงานผลการดำเนินงาน เช่น รายงานผลการปฏิบัติงาน งานกู้ชีพ ประจำปี 2556 ตั้งแต่ก่อนการปฏิบัติงานหรือต้นน้ำ ระหว่างการปฏิบัติงานหรือกลางน้ำ และหลังการปฏิบัติงานหรือปลายน้ำ เทศบาลมีระบบการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่และบุคลากรท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดให้มีการส่งรายงานการปฏิบัติงานเป็นระยะ จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามระเบียบกำหนด และจัดประชุมติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานทุกกองงานประจำทุกเดือน นอกจากนี้เทศบาลตำบลหนองโนยังมีการจัดกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมจรรยาบรรณและจริยธรรมให้แก่พนักงานในการปฏิบัติงานอันได้แก่ 1. โครงการการไปศึกษาดูงาน ฝึกอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ผู้บริหาร พนักงานเทศบาล และพนักงานจ้างเทศบาลตำบลหนองโนประจำปีงบประมาณพ.ศ.
2566 โดยการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติงาน 2. กิจกรรมว่าด้วยความร่วมมือหรือ MOU การดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข พัฒนาวัดด้วยหลักการ 5 สภาคีเครือข่าย เพื่อบุคลากรเกิดการเรียนรู้และนำหลักบวร บ้านวัดโรงเรียนไปประยุกต์ใช้ในงานและบริหารจัดการชุมชนท้องถิ่น 3. โครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีแห่เทียนพรรษา ผ่านวิธีการส่งเสริมจริยธรรม โดยจัดให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมการแห่เทียนและร่วมฟังพระธรรมเทศนา เพื่อให้บุคลากรมีคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพในการปฏิบัติงาน 2.3 ผลการดำเนินงานของอปท.ที่สะท้อนความโปร่งใสของอปท.เทศบาลตำบลหนองโนมีการแต่งตั้งตัวแทนประชาชน ภาคีเครือข่าย หรือประชาสังคมเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบกิจการต่างๆของเทศบาล โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามประเมินผล และตรวจสอบกิจการต่างๆ ตามคำสั่งดังนี้ 1. คำสั่งเทศบาลตำบลหนองโนที่ 191/2564 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลตำบลหนองโน 2. คำสั่งคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลหนองโนที่ 2/2565 เรื่องกำหนดบทบาท หน้าที่ความรับผิดชอบของคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลหนองโน 3. คำสั่งเทศบาลตำบลหนองโนที่ 244/2566 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการก่อสร้างวางท่อระบายน้ำบ้านหนองโนหมู่ที่ 1 เทศบาลตำบลหนองโนประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 นอกจากนี้เทศบาลตำบลหนองโนมีการดำเนินงานที่สะท้อนความโปร่งใสโดยการวางระบบจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นไปตามระเบียบได้แก่ แผนผังการปฏิบัติงานจัดซื้อจัดจ้าง กระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง และตัวอย่างการจัดซื้อจัดจ้าง และมีวิธีการช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลที่หลากหลายช่องทาง ง่ายต่อการตรวจสอบกิจการงานเทศบาล เช่น ติดประกาศป้ายประชาสัมพันธ์การจัดเก็บภาษีและพัฒนารายได้ ส่งหนังสือประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบระเบียบและหลักเกณฑ์ใหม่การจ่ายเบี้ยยังชีพ จัดโครงการเทศบาลสัญจรพบประชาชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ประชาสัมพันธ์กิจการเทศบาลผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น เพจเทศบาลตำบลหนองโน และเว็บไซต์เทศบาล 2.4 ผลการดำเนินงานของอปท.ที่สะท้อนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เทศบาลตำบลหนองโน จัดกิจกรรมโครงการที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งเป็นไปตามแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน คือโครงการเทศบาลสัญจร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ตามแนวทางที่ 4 การพัฒนาบริการประชาชนและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ยุทธศาสตร์ที่ 6 การพัฒนาการบริหารภาครัฐ ตามวิสัยทัศน์ของตำบลที่ว่า โปร่งใสภารกิจ เศรษฐกิจมั่นคง ดำรงความสามัคคี สุขภาพดีทั่วหน้า และเทศบาลมีการดำเนินงานที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยให้ประชาชน ภาคภาคีเครือข่าย เข้าร่วมตัดสินใจผ่านกระบวนการและวิธีการต่างๆ ได้แก่ 1. การประชุมปรับปรุงเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพิ่มเติมครั้งที่ 1 พ.ศ. 2566 2. การประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลหนองโนประจำปี พ.ศ. 2566 3. จัดประชุมสภาสมัยสามัญประจำปี พ.ศ. 2566 นอกจากนี้ เทศบาลตำบลหนองโนได้มีการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น โดยการจัดโครงการต่างๆ ได้แก่ 1. โครงการอบรมฝึกอาชีพให้แก่กลุ่มสตรี แม่บ้านและประชาชนทั่วไปประจำปี พ.ศ. 2566 2. โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุจราจรช่วงเทศกาลปีใหม่ 3. โครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ผู้นำชุมชน กลุ่มอสม.และกลุ่มอาชีพเทศบาลตำบลหนองโน 2.5 ผลการดำเนินงานของอปท.ที่สะท้อนความมีนิติธรรมและการกระจายอำนาจของอปท.เทศบาลตำบลหนองโน มีการกระจายอำนาจในการทำงาน โดยวิธีการสื่อสารประชาสัมพันธ์นโยบาย กฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับในการบริหารราชการด้วยความเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ และเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนแก่บุคลากรเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น และประชาชน ดังนี้ 1. นายกเทศมนตรี ผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาล ประชาสัมพันธ์กิจการงานเทศบาลและรายงานผลการดำเนินงานของเทศบาลทุกเดือน ในการพบประชาชนเพื่อออกจ่ายเบี้ยยังชีพ 2. มีบอร์ดประชาสัมพันธ์เทศบาล ติดประกาศกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ เพื่อแจ้งประชาชนทราบผ่านทางเว็บไซต์เทศบาล 3. ส่งหนังสือประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนทราบเกี่ยวกับระเบียบและหลักเกณฑ์ต่างๆ ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับนโยบายกฎหมายระเบียบข้อบังคับ การบริหารราชการด้วยความเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ และหลักสิทธิมนุษยชน โดยให้ความรู้เกี่ยวกับ ระเบียบและข้อกฎหมายต่างๆ ได้แก่ กฎหมายเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้าย ผ่านช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์ และป้ายประชาสัมพันธ์ 2. ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยวิธีการส่งหนังสือให้ผู้นำชุมชนช่วยประชาสัมพันธ์ ก่อนวันออกจ่ายเบี้ยยังชีพ และเจ้าหน้าที่ทบทวนให้ความรู้ในวันที่ออกจ่ายเงินเบี้ย และเจ้าหน้าที่ให้ความรู้เมื่อมีผู้มาติดต่อลงทะเบียนขอรับเบี้ยที่สำนักงานเทศบาล 3. เทศบัญญัติการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ พ.ศ. 2564 โดยนายกเทศมนตรีจัดให้มีการประชุมให้ความรู้โดยตรงเฉพาะกลุ่มเป้าหมาย และประชาชนกลุ่มกองทุนตลาดชุมชนเทศบาลตำบลหนองโน 2.6 ผลการดำเนินงานของอปท.ที่สะท้อนความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เทศบาลตำบลหนองโนส่งเสริมให้เกิดความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยได้ให้ความสำคัญกับประชาชนทุกเพศทุกวัย ทุกอาชีพอย่างเท่าเทียม ในการทำงานและการให้บริการที่ได้มาซึ่งฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประชาชนกลุ่มต่างๆ ผู้ประสบปัญหาทางสังคม เช่น ข้อมูลผู้สูงอายุ ข้อมูลคนพิการ เด็กและเยาวชน สถานการณ์ผู้หญิง สถานการณ์ครอบครัว แรงงาน ซึ่งมีวิธีการเก็บข้อมูลการสำรวจ และจัดเก็บข้อมูลตลอดจนเชื่อมข้อมูลร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างฐานข้อมูลได้แก่ 1. ข้อมูลผู้สูงอายุในระบบเบี้ยยังชีพกรมการปกครอง 2. ข้อมูลคนพิการในระบบเบี้ยยังชีพกรมการปกครอง 3. ข้อมูลผู้ประสบปัญหาทางสังคม ผู้เปราะบาง โดยการเก็บข้อมูลร่วมกับพมจ.โดยมีการนำฐานข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาบริการผู้สูงอายุ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้ประสบปัญหาทางสังคมเป็นต้น ซึ่งเทศบาลตำบลหนองโนส่งเสริมความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ ได้แก่ โครงการฝึกอบรม อาชีพกลุ่มสตรี แม่บ้าน และประชาชนทั่วไปตำบลหนองโน โครงการฝึกอบรมอาชีพคนพิการตำบลหนองโน โครงการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวตำบลหนองโน จากการดำเนินงานของเทศบาลตำบลหนองโน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจราชการ อันเป็นฟันเฟืองสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพและประสิทธิผลการดำเนินงานของเทศบาลตำบลหนองโน ให้เกิดการพัฒนาการปฏิบัติราชการและการบริหารจัดการที่ดีในระดับองค์กรให้ดีมากยิ่งขึ้น เทศบาลตำบลหนองโนขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตลอดจนให้คำแนะนำในการประเมิน และจะนำผลการประเมินที่ได้ไปพัฒนาปรับปรุงการปฏิบัติงานที่ตอบสนองต่อการให้บริการประชาชน และพัฒนาบุคลากรให้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาองค์กรและชุมชนท้องถิ่นต่อไป